สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้จั่งใดมางามแท้แหม หมู่เจ้าเห็นบ่นี่แหม ขาวเต็มอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ดอกขาวๆ แหม แหน่ งามคักบ่พี่น้อง มาเบิ่งดอกไม้พี่น้องเอ้ย ยายจ่อยล่ะสะออนดอกไม้ เบิ่งแหน่ ขาวเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ๋ย หมู่เจ้าว่าเป็นจั่งใด หมู่เจ้าว่างามคักบ่ ดอกไม้จั่งใดสะมางามคักงามแหน่ งามพะโลดพะโลพี่น้องเอ้ย ขาวเต็มป่าเต็มนั่นอยู่ เบิ่งแหน่ ดอกไม้เด้พี่น้อง ถึงเพิ่นสิติดดิน แต่จั่งใดมางามนี่ ยายจ่อยสะออนเพิ่นนี่แหม อีสานฝรั่งสะออนพี่น้องเอ้ย ขาวเบิดทุ่งหญ้าเลย ขึ้นงามคักขึ้นงามแน่ เป็นไห้ หลายคักพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งดอกไม้ซอยยายจ่อยแหน่ ยายจ่อยมาสะออนดอกไม้คักแท้ เบิ่งแหน่ เอ้ย จั่งใด๋จะมางามคักแท้ ไปเกิดอยู่สวนข่อยแหน่ งามๆ จั่งซี้แหม เกิดอยู่สวนข่อยแหน่นะ งามคักงามแน่ มาเบิ่งหม่องนี้บัดนี้ มีแต่หม่องงามๆ ออกเป็นเป่ากลุ่มเป็นเหล่าอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ งามคักอีหลีเด้